สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นพวกเราต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับที่เมื่อวานพวกเราไม่ได้มาต่อซีรีส์เรื่อง Salem EP ที่ 7 เพราะจาก EP ที่แล้วมันสร้างบาดแผลต่อจิตใจของแอดมากหยอกนะครับเมื่อวานพวกเราแค่ลาพักผ่อนหนึ่งวันนะครับและวันนี้พลังของพวกเราก็เต็มที่แล้วพวกเราจะมาต่อกันกับซีรีส์เรื่อง Salem EP ที่ 7 ซีซั่นที่ 3 กันครับและเช่นเดิมครับก่อนที่พวกเราจะไปรับชมรับฟังกันนั้นพวกเราอยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านที่เข้ามาร่วม donate ค่ากาแฟให้กับพวกเราท่านแรกเป็นผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามได้ donate มา30 บาทครับท่านที่ 2 คุณภัทราพรได้โอนมา162 บาทครับท่านที่ 3 คุณอรชพรได้โอนมา3 บาทครับถ้าเราเอ่ยชื่อผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับท่านต่อไปคุณอัศนีได้โอนมา270 บาทครับและท่านสุดท้ายคุณนิสรีนได้โอนมา50 บาทครับพวกเราซาบซึ้งใจอย่างมากที่ทุกท่านยังคงเอ็นดูช่องของพวกเราพวกเราขอขอบคุณทุกท่านจากใจยิ่งถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมรับฟังซีรีส์เรื่องนี้กันเลย EP ที่ 7 พฤหัสชาตรีจาก EP ก่อนหน้านี้นะครับพวกเราได้ลงเพลงที่จอมปีศาจร้องแต่ทางทีมงานตัดต่อลืมใส่เสียงเดี๋ยวเราจะลงใหม่ใน EP นี้กันครับลองไปรับฟังเสียงจริงๆได้เลยครับ
Married on Wednesday, bedded on Thursday, sickened on Friday, died on Saturday, buried on Sunday.
จากเหตุการณ์ที่แสนอึดอัดระหว่างบารอนเซบาสเตียนและแมรี่ก่อนหน้านี้แมรี่ได้กลับมายังบ้านของซิบลี่อย่างหัวเสียเพราะไม่คิดว่าบารอนเซบาสเตียนจะทำถึงขนาดนี้บารอนถามถึงแมรี่ว่าแต่เจ้าก็ปฏิเสธไม่ได้นี่ว่าเจ้ารู้สึกดีเหมือนกันแมรี่ก็ตอบสวนกลับมาว่านั่นแหละคือเหตุผลที่ข้าเกลียดเจ้าบารอนได้จับหัวของแมรี่มาจูบกันอย่างดุดื่มอีกครั้งแต่ฝั่งแมรี่นั้นก็ยังคงไม่พอใจเธอเลยดันตัวของบารอนเซบาสเตียนออกมาที่ที่เราจะรักกันมีแต่ในนรกเท่านั้นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นฟ้าเมื่อไหร่ชะตาของเราทั้งคู่ก็ต้องขาดเป็นแน่แมรี่เธอรู้สึกได้ว่าในตอนนี้จอมปีศาจน่าจะคงรู้เรื่องหมดแล้วแต่บารอนเซบาสเตียนก็ได้พูดกับแมรี่ว่าข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าสามารถปลดปล่อยเราทั้งคู่จากจอมปีศาจพวกนั้นได้และข้าก็จะทำมันแมรี่กลับมาด้วยสายตาออดอ้อนอีกครั้งบารอนเลยบอกวิธีว่าออกไปกับข้าตอนนี้ตอนที่ตะวันของวันอาทิตย์จะแดงฉานบารอนเซบาสเตียนยังคงไม่เข้าใจอยู่ดีว่าเธอไม่สามารถออกไปจากเมือง Salem แห่งนี้ซึ่งมันเป็นที่ที่รากเหง้าของต้นบรรพกาลกำลังปกคลุมอยู่บารอนไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเขาคิดว่ามันเป็นคำโกหกของเหล่าแม่มดเฒ่าที่ต้องการหลอกใช้แมรี่และให้แมรี่ยังคงอยู่ในเมืองแห่งนี้แมรี่ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้เพราะเหล่าแม่มดเฒ่าพวกนั้นไม่สามารถเชื่อใจได้จริงๆบารอนเลยจูบแมรี่เพื่อว่าไปยังสถานที่ที่รากของต้นไม้บรรพกาลนั้นไม่ได้ปกคลุมแวบแรกแมรี่ก็ยังคงไม่เป็นอะไรแต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานร่างของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นต้นไม้ทีละนิดทีละนิดจนบารอนนั้นต้องพาแมรี่กลับไปที่บ้าน เธอไม่พอใจในตัวบารอนมากๆไม่คิดเลยว่าเขาจะยอมตัดสินใจโง่ๆทำแบบนี้หากบารอนเผลอไปอีกนิดเดียวเธอเป็นอันจะต้องตายแน่นอนมันจึงทำให้บารอนเซบาสเตียนนั้นต้องหลั่งน้ำตากับการตัดสินใจโง่ๆของเขาและบารอนก็บอกแมรี่ว่าเขาจะไม่ยอมทิ้งแมรี่ไว้ที่นี่แมรี่ก็ตอบสวนกลับว่าคำสัญญาง่ายๆของเจ้าอีกสินะบารอนเซบาสเตียนตอบออกมาด้วยน้ำตาว่าเขาบูชาแมรี่ข้าให้เจ้าได้ทุกสิ่งนี่คงแสดงให้เห็นว่าบารอนเซบาสเตียนได้ตกลงก้นเสน่หาของแมรี่อย่างเต็มๆเขาซะแล้วแมรี่เลยได้เสนอให้กับบารอนว่ามันมีทางเดียวที่เราจะได้อยู่ด้วยกันนั่นก็คือเจ้าต้องเลือกระหว่างข้าหรือเด็กนั่นเจ้าจะฆ่าเด็กนั่นด้วยกันไหม คอตตันได้กลับมายังบ้านของภรรยาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันก็ทำให้คอตตันต้องแปลกใจครับเพราะแอนเฮลได้โชว์หน้าท้องของเธอเพราะท้องของเธอนั้นได้ป่องจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้แน่นอนว่าคอตตันก็แทบไม่เชื่อสายตาครับเขาถึงขนาดบอกกับแอนว่ามันยังไม่ถึงสัปดาห์เลยด้วยซ้ำแต่ทำไมมันถึงโตขนาดนี้ทางด้านแอนก็สามารถแถออกมาได้อย่างชาญฉลาดว่ามันคงเป็นเพราะเลือดแม่มดที่อยู่ในตัวฉันมันจึงสามารถทำให้เด็กคนนี้โตเร็วกว่าที่คิดคอตตันเมเธอผู้ไม่รู้อะไรก็กลับเชื่อภรรยาของเขาแอนเฮลซะแล้วคอตตันรีบย้ำคำเดิมว่ารีบเก็บข้าวของไปยังบ้านซิบลี่เร็วๆเพราะในตอนนี้มันเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วแต่แอนเฮลก็ยังคงอ้างว่าแต่ในตอนนี้ข้ามีธุระบางอย่างจะต้องทำให้เสร็จเดี๋ยวข้าจะรีบตามไปและทั้งคู่ก็ได้จูบลาเพื่อไปทำหน้าที่ของตัวเองทางด้านแอนเฮลก็ยังถูกหลอกหลอนจากปีศาจปริศนาคราวนี้เธอพบว่าเปลที่เธอสั่งมานั้นมันกลับขยับได้เองเมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้เปลตัวนั้นเธอก็ได้เห็นเหมือนเงาที่เดินผ่านไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่น่าขนลุกใครเคยดูซีรีส์เต็มก็น่าจะพอเข้าใจนะครับว่าปีศาจตนนี้น่ากลัวมากๆเพราะแต่ละฉากที่มันแสดงตัวออกมานั้นเรามักจะไม่ค่อยเห็นหน้าของมันเต็มๆมันจะทำให้เรารู้สึกขนลุกทุกครั้งที่ตัวของมันปรากฏออกมาแอนเฮลเธอบอกกับปีศาจตนนั้นว่าข้าไม่มีทางเลือกข้าแค่ทำสิ่งที่ดีที่สุดอย่ามายุ่งกับข้าทางฝั่งของจอห์นอัลเดนวันนี้เขาได้แอบเข้ามาในโรงตีเหล็กทันทีที่คนตีเหล็กนั้นได้ออกไปจากโรงตีเหล็กจอห์นอัลเดนจึงใช้จังหวะนี้ในการแอบเข้าไปแต่ใครจะรู้ล่ะครับว่ามีอีกคนยังเหลืออยู่และเขาก็ได้ใช้กระบอกปืนหันมาที่หัวของจอห์นอัลเดนเพราะนึกว่าจอห์นอัลเดนนั้นเป็นหัวขโมยแต่จอห์นกลับยื่นเหรียญทองให้เขาและบอกกับช่างตีเหล็กว่าอย่ากลับมาก่อนรุ่งสางช่างตีเหล็กได้ถามกับจอห์นอัลเดนว่าเจ้าต้องการอะไรกันแน่แต่จอห์นก็สารภาพออกมาว่าเขาต้องการตีมีดเล่มหนึ่งมันเป็นมีดลับของตระกูลอัลเดนซึ่งมีแค่คนในตระกูลเท่านั้นที่สามารถทำได้ดังนั้นข้าขอตีมีดเล่มนี้คนเดียวและช่างตีเหล็กก็ได้ตอบตกลงและเดินออกไปในตอนนี้มีดของเขาก็เริ่มขึ้นรูปเขาจึงทำการเทวัตถุดิบที่ทิทูบ้าให้มาระหว่างที่จอห์นกำลังตีมีดเพลินๆไปนั้นบางสิ่งบางอย่างมันก็แวบเข้ามาในหัวของเขานั่นก็คือเรื่องของเมื่อคืนนั่นเองครับแม้ว่าสิ่งที่บารอนพูดกับแมรี่ไปก่อนหน้านี้เมื่อจอห์นอัลเดนตื่นขึ้นมาก็จะคิดว่ามันเป็นแค่ความฝันแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าจอห์นอัลเดนคิดเรื่องนี้มากๆตอนนี้ยังคงไม่แน่นอนว่าสิ่งที่จอห์นอัลเดนได้เห็นภาพก่อนหน้านี้เขากำลังคิดว่าเรื่องจริงหรือความฝันกันแน่แต่ที่แน่ๆภาพของมันยังติดตาของจอห์นอัลเดนอยู่ดีแมรี่นั่งมองตัวเองอยู่หน้ากระจกแต่ยังคงเคลิบเคลิ้มกับเหตุการณ์เมื่อคืนที่รอยปากของบารอนเซบาสเตียนยังคงค้างคาบนปากของเธอแต่เมื่อเธอรู้สึกขึ้นมาอีกทีเธอก็ลืมไปว่าใช่อีกคนที่เธอรักจอห์นอัลเดนจะรู้สึกยังไงเมื่อรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเธอรีบหยิบกระดาษและปากกาขึ้นมาเพื่อเขียนจดหมายไปถึงจอห์นอัลเดนตัดไปที่ทางด้านแอนเฮลเธอเข้ามาเสิร์ฟอาหารเช้าให้กับกลอเรียนาแต่ทว่ากลอเรียนาก็พุ่งเข้ามาใส่เธอทันทีและตะโกนออกมาว่านางปีศาจนางแม่มดแต่ยังไงพละกำลังของกลอเรียนาก็ไม่สามารถสู้พลังแม่มดขั้นสูงของแอนเฮลได้เธอสามารถยกตัวของกลอเรียนาแค่เพียงยกมือขึ้นแค่นี้มันก็ทำให้กลอเรียนานิ่งสงบได้เลยในฐานะของคนเป็นแม่คงเข้าใจดีนะครับว่าการพรากลูกของเธอไปแบบนั้นมันก็เหมือนการฆ่าเธอทั้งๆที่เธอยังหายใจเธอถามแอนเฮลว่าทำไมถึงทำกับเธอแบบนี้และร้องไห้พร่ำเพรื่อถึงลูกของเธอแอนเฮลได้กล่าวว่ามันเป็นลูกของคอตตันเขาเป็นคนช่วยชีวิตเด็กคนนี้ไว้มันดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่เห็นแก่ตัวนะครับแอนเฮลเธอยังคงเห็นแก่ตัวและคิดผิดไปว่าลูกคนนี้มันเป็นลูกนอกสมรสหากใครรู้ว่าเด็กคนนี้เกิดมาเขาก็ต้องบอกว่าเป็นลูกชู้แน่นอนเธอเข้าใจว่าเธอนี่แหละเป็นคนใจกว้างและเป็นคนช่วยเด็กคนนี้และกลอเรนาเอาไว้จนทำให้กลอเรนานั้นต้องพูดมาด้วยน้ำเสียงที่คับแค้นว่าเจ้าขโมยลูกข้าไป พระเจ้าต้องลงทัณฑ์เจ้า ดูเหมือนว่าแอนเฮลจะถลำลึกลงไปจริง ๆ แล้วล่ะครับ จนขนาดไม่รู้สึกตัวว่าตนเองทำผิดไปแล้ว เธอได้ตอบกลอเรียนาไปว่า พระเจ้าจะมองว่าข้าเป็นคนจิตใจดีที่ช่วยผู้อื่นเอาไว้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดกันแน่ ที่ทำให้แอนเฮลเป็นหนักถึงขนาดนี้ บารอนเซบาสเตียนได้มายังต้นไม้บรรพกาลทางพวกแม่มดเฒ่าก็คิดว่าบารอนเซบาสเตียนส่งตัวเองมาตายชัดๆคงรู้นะครับว่าเหล่าแม่มดเผ่าไอเซกนั้นต่างคับแค้นใจในตัวแม่ของเขา แต่ดีที่บารอนเซบาสเตียนอ้างมาก่อนว่าเขามาที่นี้ในฐานะผู้ส่งสารมันเป็นสารที่แมรี่ได้ส่งมา คืนนี้นางวางแผนจะไปกำราบเด็กนั่น นางจะทำไม่ได้หากปราศจากพวกท่าน และภาพก็ได้ตัดไปยังไอแซค ไอแซคได้ลุกขึ้นมากล่าวปลุกใจให้กับชาวเมืองนอกเกอร์สโฮลว่าตรงนี้ที่ที่เรากำลังอาศัยอยู่ เป็นดังเสมือนทางผ่านของของเสีย จากบ้านหรูหราหลังใหญ่ของพวกพิริตันคือสงสัยไหมว่าพวกมันทำกับเราเหมือนกับเป็นหมา ก็เพราะพวกเจ้าอยู่อย่างหมาไง ไม่อาบน้ำร่วมเพศกันกลางถนนในที่ที่เด็กๆก็เห็นได้ ทุกคนก็ต่างมองมาที่ไอแซคทันทีเพราะเขาวางใจให้ไอแซคเป็นผู้นำแต่ทำไมถึงดูถูกพวกเขากันนัก และไอแซคก็ได้พูดต่อไปว่า ถ้าความจริงมันฟังลื่นหู ทุกคนก็พูดกันหมดแล้ว นี่คือความจริงที่เจ็บปวด และข้าก็ไม่กลัวที่จะเล่า เรากับพวกมันคนละชั้นกัน ก็เพราะเราเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าไง นี่แหละคือสิ่งที่พวกพิริตันกลัวนักหนา ทุกคนเริ่มเห็นด้วยกับคำพูดของไอแซค ดังนั้นเราควรที่จะเคารพตัวของตัวเองให้มากที่สุด เคารพให้มากพอเพื่อที่จะยืนหยัดให้ตัวของตัวเอง นั่นแหละคือวันที่มันกลัว เราต้องไม่กลัวพวกมัน ไอแซคเลยได้ตะโกนออกมาว่าเราไม่ต้องการกฎหมายของพวกมัน เขาจึงได้ทำการทิ้งกระบองลงไปในบ่อน้ำ เราจะไม่ยอมให้พวกมันเหยียบย่ำอีกต่อไป คำพูดของไอแซคมันช่างกินใจชาวเมืองมากๆ จากคนที่เคยชอบไอแซคมันก็ยิ่งทำให้พวกเขารักไอแซคเข้าไปอีก และสายตาของผู้ที่ร้อนรนมันได้ส่งมายังชั้นบนของอาคารที่เป็นเล้า นั่นก็คือสายตาของเมอร์ซี่นั่นเองครับ เธอกล่าวว่ายิ่งเราโจมตีไอแซคมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ทั้งนี้ขนาดผู้ตรวจการฮาซอนั้นยังไม่กล้าที่จะทำอะไรไอแซค หากว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอแซคแน่นอนว่าคนที่ถูกเพ่งเล็งมา นั่นก็คือเมอร์ซี่และฮาธอนครับ แต่ผู้ตรวจการฮาธอนยังหวังว่าเขาจะเป็นคนพาเมอร์ซี่ไปยังเมืองที่เจริญกว่า นั่นก็คือเมือง Salem ครับ แต่เธอคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะคนในเมืองนั้นต่างรู้ว่าเมอร์ซี่เป็นใคร ผู้ตรวจการฮาธอนจึงได้บอกกับเมอร์ซี่ว่าเขาจะเป็นคนเล่าเรื่องใหม่ให้เองได้บอกว่าเมอร์ซี่นั้นเป็นคนที่กำพร้าพ่อแม่เลยถูกแมรี่เอาไปเลี้ยง แต่สุดท้ายแล้วเมอร์ซี่เธอถูกเป็นแพะรับบาปให้แก่แมรี่ผู้ยิ่งใหญ่ มันจึงทำให้เธอต้องปกป้องตัวเองอยู่ในป่า และแทบเอาชีวิตไม่รอด ฮาธอนกล่าวว่าไว้ใจได้ เพราะในตอนนี้แมรี่ถูกขับออกจากชนชั้นสูงแล้ว ตอนนี้เธอกลายเป็นแค่คนรับใช้ในคฤหาสน์ของนางเอง และต่อไปตำแหน่งหญิงสาวที่สวยงามที่สุดในเมือง Salem ก็จะตกเป็นของเจ้านั่นเอง เช่นเดียวกันกับข้าที่เป็นผู้นำของเมือง Salem แอนเฮลเธอเข้ามายังเล้าของเมอร์ซี่แวบแรกที่เธอได้เห็นเมอร์ซี่เธอก็แทบจำไม่ได้ว่าคนคนนี้คือเมอร์ซี่ซึ่งสาเหตุที่เธอมานั้นก็เป็นเพราะว่าเธอต้องการคุยกับแม่เล้าเรื่องอะไรบางอย่าง แต่จริงๆเธอไม่เคยรู้ว่าแม่เล้าของที่นี่คือเมอร์ซี่แต่เมอร์ซี่กลับไล่ให้แอนเฮลกลับไปก่อน เธอพยายามไม่ให้แอนเฮลรู้ว่าเธอและฮาธอนนั้นกำลังคบกันอยู่ และเธอก็จะเป็นคนไปหาแอนเฮลเอง ทางฝั่งของแมรี่เธอเข้ามาหาคอตตอนเมเธอร์แต่คอตตอนเมเธอร์ก็ยังคงคับแค้นใจ เรื่องที่เธอนั้นเป็นคนล่อลวงคอตตอนให้คอตตอนนั้นลงมือฆ่าพ่อของตัวเองและยังกล่าวว่าเธอยังเป็นต้นเหตุที่เป็นคนพาจอมปีศาจมายังโลกแห่งนี้แมรี่เธอกล่าวว่าเธอไม่สามารถแก้ไขเรื่องนั้นได้แต่จงฟังข้าซะก่อนในตอนนี้เหลือเวลาอีก3วันแล้วก่อนที่เมืองนี้จะถูกเผาเป็นจุณเธอเลยได้หยิบปรอทสีชาดขึ้นมาทันทีที่คอตตอนได้เห็นนั้นเขาก็ต้องอึ้งไปสักพักเลยทีเดียวคอตตอนรู้ดีว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรจากตำนานได้กล่าวว่าสิ่งนี้มันคือปรอทสีชาดมันเป็นสิ่งที่ถูกนำมาจากก้นบึ้งของยมโลกหากมันได้สัมผัสพื้นดินเมื่อไหร่มันก็จะทำให้แผ่นดินนั้นมอดไหม้คอตตอนบอกว่าในตอนนี้เขาไม่สามารถช่วยใครได้อีกแล้วเพราะเขานั้นได้มีคนอื่นที่ต้องคิดถึงแล้วนั่นก็คือลูกของเขาที่กำลังจะเกิดมาซึ่งแมรี่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนหน้านี้แต่ทว่าสิ่งเดียวที่แมรี่จะขอให้คอตตอนนั้นก็คือการส่งจดหมายไปให้จอห์นอัลเดนนั่นเองและเธอสัญญาว่าจะไม่ขอให้คอตตอนช่วยอะไรอีกคอตตอนได้ยินเสียงยั่วยวนจากประตูนั้นอีกครั้งยิ่งเขาได้เดินเข้าไปใกล้ๆก็พบว่าเสียงนั้นมันคือเสียงของ Increase Mather ที่ได้เรียกคอตตอนมาผ่านทางประตูนรกมันจึงทำให้คอตตอนต้องรีบพยายามเปิดประตูนั้นทันทีเพื่อว่าเขาจะสามารถช่วยชีวิตของพ่อเขากลับมาและ Increase ก็ได้ฝากคำนึงให้กับคอตตอนว่าเมื่อถูกขอเจ้าจงตอบตกลงและน้องชายจอมปีศาจก็เข้ามาห้ามคอตตอนเมเทอร์ทันทีเขาบอกกับคอตตอนว่าให้อยู่ห่างจากประตูนั้นซะเพราะประตูใบนั้นมันคือประตูที่จะพาเจ้าไปสู่นรกคำพูดนี้จึงทำให้คอตตอนนั้นเสียวสันหลังไปเลยทีเดียวเมื่อรู้ว่าประตูที่เขาพยายามจะเปิดนั้นมันคือประตูนรกเมื่อเมืองนอกเกอร์สโฮไม่ต้องการกฎหมายจากเมือง Salem แล้วดังนั้นผู้ที่จะตัดสินโทษทุกอย่างให้แก่เมืองนอกเกอร์สโฮก็จะตกเป็นของไอแซคเมื่อลูกน้องของไอแซคสามารถจับคนผิดมาได้เขาก็จะพามาหาไอแซคเพื่อให้ไอแซคนั้นตัดสินโทษให้แก่พวกเขาแต่ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าเมื่อผู้นำดีบ้านเมืองก็ย่อมดีตามใช่แล้วครับอย่างที่เรารู้ว่าไอแซคเป็นคนที่ดีถึงดีมากถึงแม้เขาจะมีอำนาจที่มากมายแต่เขาก็เป็นคนที่ไม่ลืมว่าอะไรที่แบกอยู่บนบ่าแม้ว่าชายคนนี้จะกระทำผิดจากการขโมยขนมปังและไก่ฟ้าไอแซคจึงขอฟังเหตุผลจากชายคนนี้และได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่ชายคนนี้ทำไปก็เพื่อปากท้องของลูกชายเนื่องจากเขาเป็นผู้ลี้ภัยที่เพิ่งเข้ามาครอบครัวที่เหลือของเขานั้นถูกฆ่าด้วยชาวฝรั่งเศสและอินเดียนแดงเมื่อไอแซคได้ฟังเหตุผลนั้นเขาก็รีบต่อว่าชายคนนี้ทันทีเลยว่าและเหล่าคนที่อบขนมปังกับคนล่าไก่ฟ้าพวกนั้นล่ะพวกเขาไม่ควรได้รับผลของการมานะและอุตสาหะหรอไอแซคกล่าวว่าเราจะไม่ให้อภัยกับการลักขโมยแต่ความหิวก็เช่นกันไอแซคได้มอบขนมปังให้กับชายคนนั้นไอแซคได้เริ่มส่งเสียงบอกกับทุกคนว่าชายคนนี้อาจจะเป็นเราคนไหนก็ได้ดังนั้นเราจะเลี้ยงอาหารเขาราวกับเป็นพี่น้องแต่เขายังคงต้องทำงานชดใช้ความผิดโดยการทำความสะอาดถนนเป็นเวลา1สัปดาห์ไอแซคนั้นสมกับเป็นผู้นำในอุดมคติจริงๆครับและแล้วคนที่เขาไม่คิดว่าจะถูกจับนั้นก็ได้ถูกจับมาหาตัวเขานั่นก็คือจอห์นอัลเดนนั่นเองครับจอห์นอัลเดนนั้นถูกจับได้ที่โรงตีเหล็กและในตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าช่างตีเหล็กนั้นหายไปไหนจอห์นอัลเดนก็ยังคงอึ้งครับไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวไอแซคก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวไอแซคได้กระซิบกับจอห์นอัลเดนว่าเจ้าสาบานกับข้ามาว่าเจ้าไม่ได้ทำอะไรกับช่างตีเหล็กและจอห์นอัลเดนก็ตอบรับไปไอแซคได้กล่าวกับผู้คนว่าข้ารับรองชายคนนี้ได้แต่ถ้ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับช่างตีเหล็กจอห์นอัลเดนจะต้องเป็นคนที่ชดใช้และทั้งคู่ก็ได้ออกมาคุยเป็นการส่วนตัวไอแซคยังคงถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ถึงเลือกจะเรียนตีเหล็กในเวลายามว่างจอห์นอัลเดนได้ตอบไปว่าเมื่อถึงเวลาข้าจะบอกเจ้าเองถ้าข้ายังอยู่นะทางฝั่งของไอแซคก็ยังคงเข้าใจจอห์นอัลเดนเสมอมาและไม่คิดที่จะถามต่อเพื่อซ้อแซะจอห์นอัลเดนมันจึงแสดงให้เห็นว่าทั้งคู่มีความเป็นลูกผู้ชายสูงมากแม้ว่าเรื่องมันจะคอขาดบาดตายแค่ไหนแต่ทั้งคู่ก็ยังคงไว้ใจกันครับแต่แล้วคนที่ไม่คาดคิดอีกคนก็โผล่มานั่นก็คือคอตตอนเมเทอร์นั่นเองครับซึ่งมันเป็นภาพที่ใครหลายๆคนต่างตั้งตารอครับมันก็รวมผมด้วยคนหนึ่งเมื่อจอห์นอัลเดนได้เห็นคอตตอนเมเทอร์ก็ได้ง้างปากใส่คอตตอนทันที ทาสรับใช้ผู้ประจบสอพอก็โผล่มาแต่คอตตอนก็บอกกับจอห์นว่าเจ้าไม่รู้ความจริงหรอกจอห์นว่าข้าถูกมนต์สะกดแต่ตอนนี้ข้าดีขึ้นแล้วซึ่งวันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อทำให้มันถูกแต่ก็พร้อมหน้ากันได้ไม่นานครับจอห์นและคอตตอนก็ได้แยกมาที่ร้านเหล้าคอตตอนได้เริ่มเล่าเรื่องทุกอย่างที่เขารู้เช่นเดียวกันกับเรื่องของปรอทสีชาติซึ่งจอห์นก็รู้ดีเช่นกันในเรื่องนั้นคอตตอนเล่าว่าแมรี่เป็นคนที่ล้วงความลับเรื่องนี้มาจากบารอนเซบาสเตียนแต่จอห์นก็ถามไปว่าเธอทำยังไงและคอตตอนก็หยิบจดหมายของแมรี่ขึ้นมาจนจอห์นอัลเดนนั้นได้เปิดอ่านแวบแรกที่จอห์นอัลเดนได้เปิดอ่านจดหมายนั้นมันก็ทำให้จอห์นนั้นถึงขนาดร้องไห้ออกมาเลยทีเดียวเนื่องจากว่าจอห์นนั้นอ่านหนังสือไม่ออกครับต้องบอกว่าฉากนี้แอดไม่ได้มั่วขึ้นมาเองแต่หนังมันเขียนให้ออกมาอย่างนี้จริงๆซึ่งมันก็ถือว่าเป็นฉากฮาไปหนึ่งกลุ่มตอนแม่เธอถึงขนาดพูดออกมาว่าสักวันหนึ่งถ้าพระเจ้าไว้ชีวิตเราข้าจะสอนเจ้าอ่านเขียนให้เป็นเรื่องราวเขาก็ได้เริ่มอ่านให้จอห์นฟังครับจอห์นยอดรักของข้าหัวใจข้าเต้นได้ทุกจังหวะด้วยการคิดถึงเจ้าข้าได้ข้อมูลสำคัญที่ข้าต้องเล่าให้เจ้าฟังข้ารู้ว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้มาจากนอก Salem หากแต่ว่ามันเป็นภายในข้าไม่อาจเอ่ยสารภาพออกมาว่าข้าต้องทำสิ่งใดเพื่อให้ได้ข้อมูลมาแต่ข้าเชื่อว่าเจ้าอาจจะรู้อยู่แล้วก่อนหน้านี้ที่จอห์นอัลเดนคิดว่ามันเป็นฝันร้ายแต่เหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนนี้มันก็คงจะเป็นเรื่องจริงเธอได้เขียนต่ออีกว่าข้าไม่มีทางเลือกนอกจากทำต่อไปเซบาสเตียนเป็นเครื่องมือของพวกเขาและข้าต้องทำให้เขาเป็นของข้าโปรดรู้ไว้ว่าเราสู้ในสงครามเดียวกันข้าอยู่ในนี้เจ้าอยู่ข้างนอกดังนั้นสิ่งที่จำเป็นก็คือเราต้องไว้ใจกันและกันเช่นเดียวกันกับที่เจ้าต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงข้างนอกซึ่งข้าก็จะไม่พยายามคิดถึงมันหากเราสามารถหยุดมันได้เราจะมีเวลาด้วยกันทั้งวันทั้งคืนตลอดชีวิตถ้าหากเราล้มเหลวบาปของข้าก็จะมอดไหม้ไปพร้อมกับทุกคนรักหมดใจจากแมรี่เมื่อจบข้อความในจดหมายนั้นคอตตอนถึงกับบอกกับจอห์นอัลเดนว่าเจ้ากับข้าถูกสาปให้ข้องเกี่ยวกับผู้หญิงที่ซับซ้อนแต่จอห์นก็ได้พูดออกมาว่าแม่มดที่ซับซ้อนต่างหากคอตตอนตอบกลับว่าแต่เธอก็เป็นแม่มดที่คุมใจเราไว้คอตตอนจึงตัดสินใจบอกกับจอห์นอัลเดนว่าเมียของเขาในตอนนี้กำลังตั้งครรภ์และข้าก็จะไม่ยอมให้ลูกของข้าเป็นกำพร้าก่อนที่เด็กคนนั้นจะได้ลืมตาดูโลกใบนี้จอห์นก็ขิงกลับไปว่าข้าก็เป็นพ่อของลูกแม่มดแล้วดูสิเป็นยังไงแมรี่เธอได้มาลองชุดที่จอมปีศาจให้มาและก็มีน้องชายจอมปีศาจเข้ามาในครั้งนี้สายตาของน้องชายจอมปีศาจดูแล้วเหมือนกับว่าเธอก็ได้หวั่นไหวในตัวของแมรี่ซะแล้วพร้อมกันนั้นแมรี่ได้ใช้คำพูดเสี้ยมจอมปีศาจและน้องชายจอมปีศาจในระหว่างที่เธอถอดชุดพลางๆต่อหน้าน้องชายจอมปีศาจร้ายกาจจริงๆครับ และภาพก็ได้ตัดไปที่กลอเรียนาหลังจากที่เธอตื่นมานั้นก็ได้พบว่าแอนเฮลกำลังรออยู่แอนเฮลเธอใช้เวทมนต์ควบคุมร่างกายของกลอเรียนาเพื่อไม่ให้เธอนั้นขยับไปไหนและเธอก็เริ่มขึ้นมาคร่อมกลอเรียนาและเมื่อเธอใช้นิ้วมือแหย่เข้าไปในตาของกลอเรียนานิ้วมือที่เราจะได้เห็นมันกลับกลายเป็นนิ้วมือของปีศาจแหย่เข้าไปในตาของกลอเรียนาจนเกือบจะมิดนิ้วของเธอและภาพก็ตัดสลับจากที่เป็นแอนเฮลที่กำลังคร่อมอยู่มันกลับกลายเป็นปีศาจที่กำลังแอบดูแอนเฮลก่อนหน้านี้บารอนเซบาสเตียนได้เข้ามาคุยกับจอมปีศาจอีกครั้งแต่ทว่าจอมปีศาจกลับรู้อยู่แล้วว่าบารอนเซบาสเตียนได้ทำอะไรกับแมรี่ก่อนหน้านี้เขาจึงมาสารภาพและขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ทว่าจอมปีศาจกลับไม่โกรธเขา จอมปีศาจกล่าวว่าเขาไม่ได้นิยมสาวบริสุทธิ์แต่ข้ากลับชอบสาวที่มีประสบการณ์มากกว่าอย่ากลัวไปเลยจงสนุกกับมันซะก่อนที่มันจะถึงวันอาทิตย์นี้เธอจะเป็นของข้าเพียงคนเดียวแต่ทว่าในวินาทีนี้บารอนเซบาสเตียนก็ได้สารภาพอีกเรื่องให้กับจอมปีศาจว่าเขาได้แอบวางแผนลับหลังกับแมรี่หรือว่าบารอนเซบาสเตียนจะหักหลังอีกแล้วครับบารอนเซบาสเตียนก็ได้สารภาพจนหมดเปลือกว่าแมรี่และแม่มดเผ่าเอเซกนั้นพยายามวางแผนเพื่อที่จะลอบสังหารท่านและจอมปีศาจก็ตั้งใจว่าหลังจากนี้ข้าจะเป็นคนทำลายแม่มดเผ่าเอเซกเองหากไม่มีแม่มดเผ่าเอเซกข้าคงอาจจะสบายใจขึ้นจอมปีศาจจึงขอให้บารอนพาเขาไปหานางตัดมาที่ทางเมอร์ซี่เธอได้มายังบ้านของแอนเฮลตามสัญญาแอนเฮลจึงเล่าว่าสาเหตุที่เธอไปที่เล้าก่อนหน้านี้ก็เป็นเพราะว่าอยากฝากคนคนหนึ่งไว้ที่เล้านั่นก็คือกลอเรียนาครับเธอคิดว่ากลอเรียนาน่าจะเหมาะกับงานที่นั่นเพราะนางเคยเป็นโสเภณีมาก่อนเมื่อแอนเฮลได้พาเมอร์ซี่ไปพบกลอเรียนาครั้งนี้กลอเรียนากลับนิ่งขึ้นเธอไม่ได้ต่อต้านแอนเฮลอย่างก่อนหน้านี้จากที่ผมเข้าใจนะครับก่อนหน้านี้จากที่ปีศาจเข้าไปจิ้มตาของกลอเรียนาน่าจะเป็นการจิ้มเข้าไปในสมองส่วนความจำมันจึงทำให้กลอเรียนานั้นลืมเรื่องทุกอย่างก่อนหน้านี้และลืมบอกไปครับว่าก่อนหน้านี้สิ่งที่แอนเฮลกำลังหนีอยู่มันก็คืออีกร่างหนึ่งของเธอเองครับเช่นเดียวกับแมรี่เธอก็เคยมีเช่นกันเมื่อเวลาที่เธอนั้นส่องกระจกดูเมอร์ซี่จึงได้ตอบตกลงกับแอนเฮลว่าเธอจะพากลอเรียนาไปเป็นโสเภณีในเล้าของเธอแต่เธอก็ต้องการสิ่งตอบแทนบางอย่างและเช่นเคยครับเธอจะยังไม่ได้บอกแอนเฮลว่าเธอต้องการอะไรกันแน่แต่เหมือนกับว่าเมอร์ซี่จะรู้นะครับว่าผู้หญิงคนนี้คือใครอีกทั้งเธอยังรู้สึกได้ว่ามีความว่างเปล่าอยู่ในมดลูกของนางเมอร์ซี่น่าจะรู้นะครับว่าแอนเฮลได้ทำอะไรไว้กับกลอเรียนาก่อนหน้านี้ แมรี่ได้เข้ามาพบกับเหล่าแม่มดเฒ่าครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายได้พูดกันอย่างรื่นหูเช่นเดียวกันกับแมรี่ที่มีความห่วงใยต่อพวกเขาแม่มดเฒ่ากล่าวว่าครั้งนี้อาจจะเป็นการชี้เป็นชี้ตายแต่ก็เป็นอิสรภาพครั้งยิ่งใหญ่เธอกล่าวว่าเธอภูมิใจในตัวของแมรี่มากทางแมรี่ก็ไม่เคยคิดว่าวันนี้จะมาถึงแม่มดเฒ่าก็ได้ปลอบใจแมรี่ว่าเราไม่มีสิทธิ์กำหนดเส้นทางชีวิตเช่นเดียวกับสิ่งที่เจ้ากำลังจะทำในตอนนี้แมรี่ตอบออกมาด้วยน้ำตาที่เต็มเบ้าว่าข้าต่างหากที่ต้องขอบคุณกล้าหาญเข้าไว้แมรี่อีกไม่นานทุกอย่างมันจะจบลงไม่นานจอมปีศาจก็ได้มาถึงพอดี แมรี่กล่าวว่าพวกเราต่างอดทนอดกลั้นเพื่อรับใช้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแต่เจ้าแค่ต้องการความยิ่งใหญ่ให้ตัวเองจอมปีศาจกล่าวว่านี่ก็เพื่อเจ้าแต่แมรี่ก็ตอบไปว่าเธอไม่ต้องการเป็นพระเจ้าเธอรู้ดีว่าเธอต้องการเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งจอมปีศาจสวนกลับมาทันทีว่าเจ้าคิดว่าเจ้าเลือกได้หรอต้องขอบคุณบารอนเซบาสเตียนที่บอกกับข้าให้ได้รู้เรื่องก่อนและแล้วบารอนเซบาสเตียนก็เดินมาอยู่ที่ฝั่งของแมรี่ทั้งหมดนี้มันคือแผนที่จะล่อลวงจอมปีศาจให้มาที่นี่จอมปีศาจถึงกับอึ้งเลยทีเดียวไม่คิดว่าเขาจะหลงกลซะได้และแล้วเหล่าแม่มดเผ่าเอเซกก็ได้ใช้เถาวัลย์เลื้อยจับตัวของจอมปีศาจเอาไว้แม่มดเผ่าเอเซกได้กล่าวกับจอมปีศาจว่าเจ้าไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของการเสียสละหรือพลังของมันเลยหลังจากนี้พลังของพวกเราทั้งหมดก็จะไหลเข้าไปสู่นางเพียงคนเดียวทันใดนั้นแม่มดเฒ่าทุกคนที่ล้อมแมรี่อยู่ก็ยกมีดขึ้นมาเหนือตัวทั้งหมดพร้อมใจใช้มีดแทงลงไปที่หัวใจของตัวเองเลือดของเหล่าแม่มดเฒ่าได้ไหลออกมาอย่างกับน้ำประปา แมรี่เธอได้ตักเลือดนั้นขึ้นมา และชโลมไปบนใบหน้าของเธอ วินาทีนั้นจอมปีศาจก็พยายามเรียกชื่อของบาเซบับหรือน้องชายจอมปีศาจนั่นเองครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เรารู้ชื่อของน้องชายจอมปีศาจแต่แล้วเมื่อบาเซบับมาถึงเขานั้นก็ได้ไปอยู่ฝั่งของแมรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมกับช่วงหลังๆที่เขาได้รู้ความจริงว่าจอมปีศาจต้องการตั้งตนเป็นพระเจ้า มันไม่ถูกกับเหตุผลที่จอมปีศาจเรียกเขามาตั้งแต่แรกเพราะเขานึกว่าเป้าหมายหลักของพวกเขานั่นก็คือการช่วยพี่น้องจากขุมนรกครั้งนี้บาเซบับเลือกที่จะไม่ช่วยจอมปีศาจในตอนสุดท้ายแมรี่ได้ใช้พลังที่ได้มาจากเหล่าแม่มดเฒ่าฉีกร่างจอมปีศาจที่อยู่ในร่างของลูกชายของเธอ จนร่างนั้นต้องแยกส่วนเป็นทีละชิ้นทีละชิ้น และเหล่าแม่มดเฒ่าที่อยู่ข้างหลังก็ได้ล้มไปตายทั้งหมด จอห์นยังคงถือจดหมายใบนั้นทั้งๆที่ตอนนั้นไม่สามารถอ่านจดหมายออก แต่แล้วในวินาทีนั้นมันเป็นเวลาที่แมรี่และบารอนเซบาสเตียนกำลังกลับมาพอดี ภาพที่เขาได้เห็นต่อหน้านั้นก็คือบารอนเซบาสเตียนกำลังโอบกอดแมรี่ที่กำลังร้องไห้อยู่ และก็มีแวบหนึ่งที่แมรี่ได้หันมาหาจอห์นอัลเดนและจอห์นอัลเดนก็ตัดสินใจเผาจดหมายใบนั้นซะถัดมาที่ทางฝั่งบารอนเซบาสเตียนและแมรี่ครั้ง บารอนเซบาสเตียนกล่าวชื่นชมแมรี่ว่าเธอนั้นช่างเป็นผู้หญิงที่น่าทึ่งจริงๆ แมรี่กล่าวว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบ วันอาทิตย์ทมิฬจะยังคงเกิดขึ้น แม้ว่าเราจะเป็นอิสระจากลูกชายข้าแล้ว แต่ทว่าน้องชายของเขายังอยู่ที่นี่บารอนเซบาสเตียนจึงได้ให้สัญญาอีกครั้งว่าสิ่งใดที่ข้าจำเป็นต้องทำข้าก็จะทำมัน และเขาก็ได้จูบหน้าผากของแมรี่ ภาพได้ตัดไปที่ซากศพกระจัดกระจายของจอมปีศาจ มีหญิงสาวปริศนาเข้ามารวบรวมชิ้นส่วนร่างกายของจอมปีศาจใส่เข้าไปในย่ามและแบกไป ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Salem EP ที่7ซีซั่นที่ 3 เป็นยังไงกันบ้างครับกับ EP นี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้ครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Vester Studio สวัสดีครับ